นิยายเสียง เรื่อง มหาสมุทรสุดหัวใจ บทที่ 3 คุณลุงคะคุณลุง หญิงสาวร่างบางแบกกระเป๋าเป้ วิ่งอย่างทุลักทุเลจากโคนต้นสนมาดักหน้าพันเอกยอนเซ กลางหาดทรายสีขาว ก่อนจะเรียกขานเขาด้วยภาษาอัลปาใต้แบบเหนือๆว่าคุณลุง ใบหน้ารูปไข่ ดวงตากลมโต กับริมฝีปากเรียวบาง คงพอจะทำให้ทหารหนุ่มหลงใหลและเคลิบเคลิ้มในความสวยงามของเธอได้ ถ้าหากว่าเธอไม่ใช่หนึ่งในผู้ต้องสงสัยว่าเป็นอาชญากรตัวร้ายที่กองทัพอัลปากำลังพลิกแผ่นดินล่าตัวอยู่ มันเป็นเรื่องบังเอิญจนยอนเซอดคิดไม่ได้ว่ามันคือโชคชะตา เพราะหลังจากที่ปฏิบัติราชการลับที่ประเทศไทยเสร็จเรียบร้อย เขาก็โดยสารเครื่องบินลำเดียวกับกัญญาวี และได้ยินเธอพูดคุยโทรศัพท์กับใครสักคนด้วยภาษาไทย อังกฤษ อิตาลี และอัลปา จนกระทั่งเครื่องมาลงที่ฟิลิปปินส์ เขาก็เห็นเธอทำตัวลับๆล่อๆ เหมือนระแวดระวังภัยตลอดเวลา ใส่แว่นตาดำสลับกับแว่นสายตาหนาเตอะ แถมยังโพกผ้าปิดบังหน้า แฝงตัวไปกับกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นที กลุ่มนี้ที และเขาได้พบเธออีกครั้งบนเครื่องบินที่บินจากฟิลิปปินส์มายังอัลปา ทั้งยังแอบเห็นเธอค้นข้อมูลประเทศอัลปาในโทรศัพท์มือถือตลอดเวลา นั่นยิ่งทำให้เขาสงสัยในตัวเธอมากขึ้นไปอีก จนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจสะกดรอยตามเธอมายังหาดอัลปาเหนือแห่งนี้ คุณลุงฟังอัลปาใต้ออกไหมคะ แล้วอังกฤษกับสเปนล่ะคะ อิตาลีก็ได้ค่ะ ขอโทษจริงๆนะคะที่ต้องถามตรงๆ แม้ว่าเส้นผมสีดำเงาจะปลิวยุ่งเหยิงอยู่บนใบหน้าเพราะลมทะเล แต่เขาก็มองออกว่าภายใต้รอยยิ้มแย่ๆนั้น มีความประหม่าหรือความกลัวนิดๆซ่อนอยู่ คงเป็นเพราะรูปลักษณ์ของเขาในตอนนี้ เสื้อก็ไม่ได้ใส่ กางเกงเลสีมอมอ ดูเหมือนชาวประมงตัวดำ ที่วันๆเอาแต่ทำงานใช้แรง ดูดิบเถื่อนกว่าคนเมืองแบบเธอ ถึงจะพูดได้หลายภาษา แต่หน้าตาใสซื่อเกินไป ขี้กลัวอีกต่างหาก คงไม่น่าใช่ มาในรูปแบบที่ไม่มีใครคาดถึง พูดได้มากกว่า 20 ภาษา สวยจนไม่มีใครเชื่อได้ว่าเธอคือผู้ร้ายระดับโลก นั่นแหละคือดาเนีย เซนึกถึงคำนิยามของอาชญากรสาวตัวร้าย ที่ผู้บังคับบัญชาสั่งให้เขาและลูกน้องในทีมท่องวันละ100 รอบ เพราะฉะนั้นเขาจะปล่อยให้เธอไปจากที่นี่เฉยๆ โดยไม่เก็บข้อมูลอะไรเลยไม่ได้ เขาจึงตัดสินใจลองพูดคุยกับเธอดู เอาปลาใต้เหน่อๆของหนูก็ไม่เลวนัก ลุงฟังแล้วก็เพลินดี ยอนเซพูดด้วยน้ำเสียงเนิบๆ แต่ฟังดูแล้วเป็นมิตร แม้ลึกๆจะมั่นใจว่าหญิงสาวคนนี้เป็นแค่นักท่องเที่ยวธรรมดา แต่จะว่าไปถ้าไม่นับเรื่องงาน เขาเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าหญิงสาวคนนี้เป็นใคร มาทำอะไรที่เอาปา เพราะนักท่องเที่ยวส่วนมากไม่มีใครกล้ามาประเทศเปิดใหม่ที่เลื่องชื่อลือชาเรื่องความลึกลับเพียงลำพัง แล้วที่สำคัญ แม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนคนหนึ่งจะพูดได้หลายภาษา แต่ที่แปลกก็คือนอกจากคนเชื้อสายเอาปาแท้ๆแล้ว ยอนเซก็ไม่เคยได้ยินว่ามีชาวต่างชาติคนไหนพูดภาษาเอาปาท้องถิ่นใต้ได้เลยแม้แต่คนเดียว ขอบคุณมากค่ะคุณลุง คือหนูอยากจะถามว่าแถวนี้มีบังกะโล บ้านพักหรือโฮมสเตย์ให้หนูเช่าพักสักคืนสองคืนไหมคะ กัญญาวีถามเผื่อเอาไว้ เพราะไม่รู้ว่าจัสมินจะทำธุระเสร็จ และมารับเธอในวันพรุ่งนี้ หรือว่าอาจจะเลื่อนไปอีกสัก 2-3 วัน นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่จะรู้ดีว่าต้องจองล่วงหน้า เพราะที่พักริมหาดมีอยู่จำกัด น่าแปลกที่หนูพูดภาษาของเราได้ แต่กลับไม่รู้เรื่องสำคัญที่นักท่องเที่ยวควรจะรู้ แต่ถ้าหนูอยากจะค้างจริงๆ ตอนนี้คงเหลือแต่โฮมสเตย์ กัญญาวีรู้สึกเหมือนกำลังถูกตำหนิอะไรบางอย่าง แต่เธอคงจะคิดมากไปเอง เอ คนขายตั๋วที่ขนส่งไม่เห็นบอกรายละเอียดพวกนี้เลยนี่คะ ช่างเถอะค่ะ ว่าแต่หลังไหนบ้างเหรอคะที่พอจะว่าง หน้าหาดนี่เต็มหมดแล้ว เพราะอยู่ติดถนน ต้องเดินย้อนขึ้นไปทางโน้น ไกลหน่อย แต่สวยไม่แพ้ตรงนี้หรอก จะตามลุงไปไหมล่ะ ยอนเซบอกด้วยน้ำเสียงจริงใจใสซื่อ แล้วบนเชิงเขาล่ะคะ สูงแบบนั้นคงไม่น่ามีคนขึ้นไปพักเท่าไหร่ แต่หนูไปได้สบายมาก กัญญาวีบอกอย่างมั่นใจ ยอนเซอึ้งไปเล็กน้อย แต่ยังคงรักษาท่าทีสงบนิ่งไว้ได้ เต็มแล้วเหมือนกัน ถ้าหนูไม่เชื่อจะลองขึ้นไปดูก็ได้ แต่กว่าจะลงมาก็คงจะเย็นค่ำ ยอนเซบอกยิ้มๆ แล้วแสร้งทำเป็นว่าจะเดินหนี กัญญาวีประเมินระยะทางจากจุดที่ตัวเองยืนอยู่ไปจนถึงเชิงเขา ที่อยู่ห่างไปราว1 กิโลเมตร กว่าจะเดินขึ้นไปเชิงเขาไปไล่ถามตามโฮมสเตย์ก็คงจะหมดเวลาอย่างที่ลุงว่าจริงๆ เอาไงดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะคุณลุง ทางนั้นมีโฮมสเตย์ที่ปลอดภัยแน่ใช่ไหมคะ ถ้าไม่ชัวร์หนูคิดว่าจะพักที่โฮมสเตย์ใกล้ๆสนามบินดีกว่าค่ะ ตามใจนะ แต่ลุงอยากจะเตือนว่าโฮเทลนั้นมีนักท่องเที่ยวทั้งหญิงชายหลากหลายเชื้อชาติ ใครเป็นอย่างไรบ้างเราไม่มีทางรู้ แต่สำหรับชาวอัลบาแล้ว เราเคารพกฎหมายมาก แม้ว่าบ้านเมืองของเราจะไม่หรูหรา แต่เราจะดูแลและให้เกียรติผู้มาเยือนเป็นอย่างดีเสมอ ยอนเซพูดตามความจริง กัญญาวีชักหนักใจ เธอไม่มีเวลามากนัก ถ้าไม่รีบตัดสินใจ เธออาจจะได้นอนที่ชายหาด หรือที่สถานีขนส่งก็เป็นได้ งั้นหนูลองไปดูแถวที่คุณลุงว่าก่อนก็ได้ค่ะ ถ้ามันโอเค หนูคงค้างที่นี่ แต่ถ้าไม่ค่อยสะดวกค่อยกลับไปที่สถานีขนส่ง น่าจะทันรถรอบเที่ยวสุดท้ายอยู่นะคะ กัญญาวีพยายามส่งยิ้มน่ารัก กลบเกลื่อนความลังเลไม่แน่ใจของตัวเอง ตั้งแต่เกิดมาเธอไม่เคยไว้ใจผู้ชายคนไหนเลย นอกจากพ่อและพี่ชาย ขนาดพลขับที่ผ่านการสแกนจากพี่ชายแล้ว บางคนเธอก็ยังไม่เชื่อใจเต็มร้อยเลย ทันสิ งั้นก็เดินตามมานะ ยอนเซเดินนำหน้าหญิงสาวผิวขาวเหลืองตามหาดทรายมาเรื่อยๆ บรรยากาศรอบๆเงียบมาก เพราะแถวนี้เป็นชายป่าสน ไม่มีบ้านพักโฮมสเตย์อะไร หญิงสาวเดินเว้นระยะห่างจากเขาประมาณ5 เมตรได้ ถ้าเธอไม่หนักกระเป๋าสัมภาระ ยอนเซคิดว่าเธอคงไม่ไว้ใจเขาถึงได้ระวังตัวแจแบบนี้ คงไม่ใช่ผู้หญิงที่กองทัพตามหา แม้ว่าจะพูดได้หลายภาษา แต่หญิงสาวคนนี้ดูไม่มั่นใจและบอบบางเกินไป แต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนทั้งนั้น เบาะแสที่กองทัพสืบได้ นอกเหนือจากคำนิยามสามบรรทัดนั้น ก็คือแม่วายร้ายสาวคนนี้เคยรับจ้างจากผู้ว่าจ้างงานมาแล้วหลายประเทศ และมักเดินทางเข้าประเทศเป้าหมายในรูปแบบที่ไม่มีใครคาดถึง บางทีผู้หญิงคนนี้อาจจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับอัลบาอยู่แล้ว แต่แกล้งทำใส่ซื่อเพื่อตบตาทหารนอกเครื่องแบบอย่างเขาก็เป็นได้ ยอนเซครุ่นคิดถึงภารกิจที่ได้รับมอบหมาย มันนานพอสมควรแล้วที่เขาเฝ้าตามสืบหาหญิงปริศนา แต่ก็ไม่พบสักที จนเขาเริ่มกังวลใจ เขายอมแลกได้ทุกอย่างถ้ามันจะทำให้ภารกิจนี้เสร็จก่อนที่จะมีงานสำคัญของประเทศเกิดขึ้น นี่ไม่ใช่การกดดัน แต่ถ้าคุณพลาด อัลปาก็คงไม่เหลือให้คุณแก้ตัวได้อีก ผู้พันยอนเซ ยอนเซนึกถึงคำพูดที่เป็นเชิงกดดันของผู้บังคับบัญชา แล้วก็ตัดสินใจพูดอะไรบางอย่างออกไป หนูมาที่อัลปาด้วยเหตุผลอะไร ทหารหนุ่มหยุดเดินแบบกระทันหัน ทำให้หญิงสาวด้านหลังชะงักตาม และรีบก้าวถอยห่างออกไปอีกสองก้าว หนูมาเป็นอาจารย์สอนภาษาที่มหาวิทยาลัย South of Alpa คุณลุงถามทำไมคะ ร่างสูงใหญ่กำยำที่อุดมไปด้วยมัดกล้าม ค่อยๆหันกลับไปเผชิญหน้ากับหญิงสาวตรงๆ มาจากเอเชียตะวันออกใช่หรือเปล่า แล้วพูดอัลปาได้ยังไง ใครเป็นคนสอน ยิ่งเห็นหญิงสาวมีอาการตระหนกนิดๆ ยอนเซเลยรีบยิงคำถามต่อ แถมขาทั้งสองข้างก็ก้าวเข้าหาเธอโดยที่เธอไม่ทันตั้งตัว หากเธอเป็นสายลับจริงๆ ก็น่าจะแสดงพิรุธออกมาให้เห็นบ้าง ค่ะ หนูมาจากประเทศไทย เพื่อนที่เคยไปเรียนแลกเปลี่ยนเป็นคนสอน ไม่เห็นมีโฮมสเตย์เลยนี่คะ ถ้าไกลกว่านี้หนูคงเดินไม่ไหว คุณลุง ดวงตาเป็นประกายที่มองสบกับดวงตาเคร่งขรึม เบิกโพลงขึ้น สายตาของเธอมองขึ้นลงสลับระหว่างใบหน้าของชายหนุ่ม กับเส้นผมแห้งๆสีดำเหลือบขาว ยาวรุงรังและถูกมัดไว้ลวกๆ ในระยะห่างแค่2 เมตร กับลมที่พัดไปมา เธอคงรู้แล้วว่ามันคือวิกผม และรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้ามันคือการแต่งเติม คุณเป็นใครกันแน่ อย่าเข้ามานะ ไม่งั้นฉันจะร้องให้คนช่วย ช่วยด้วย ยอนเซรีบวางแหลงจากบ่าก่อนจะรีบเข้าไปประชิดตัวหญิงสาว และใช้มือปิดปากเธอไว้แน่น ร่างบางพยายามดิ้นหนี แต่กระเป๋าเป้หนักอึ่งของเธอก็ถ่วงให้ขาที่จมอยู่ในทรายหมดเรี่ยวแรง ถ้าคุณไม่ได้ปองร้ายกับอัลปาก็หยุดร้อง และอย่าวิ่งหนีผม ถ้าหากคุณใช่และไม่อยากโดนจับตายก็แสดงตัวตนออกมา ดาเนีย ร่างบางในอ้อมแขนล่ำสันสงบลงตามที่ชายหนุ่มสั่ง แต่ไหล่บางยังมีอาการสั่นไหวอย่างเห็นได้ชัด ใช้มารยาหญิงเอาชนะศัตรู ไม่ใช่วิถีของนักฆ่า มีฝีมือก็แสดงออกมา ยอนเซบอกด้วยน้ำเสียงเหี้ยม พยายามยั่วยุให้ผู้ต้องสงสัยเปิดเผยตัวตนออกมา แต่ปฏิกิริยาที่ตอบโต้กลับมานั้น ไม่ใช่วิชาคาราเต้หรือยูโดแบบที่วายร้ายสาวอย่างดาเนียถนัด แต่เป็นน้ำเสียงสะอื้นไห้ และอาการสั่นเทาที่เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ เธอน่าจะกำลังร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว ยอนเซค่อยๆคลายวงแขนที่กอดรัดเธอจากข้างหลังออก แต่มือข้างหนึ่งก็ยังจับแขนเธอเอาไว้ เพราะกลัวว่าเธอจะล้มลงทั้งยืน หรือไม่ก็อาจจะวิ่งหนีทั้งที่ยังคุยกันไม่รู้เรื่อง ร่างบางยังยืนกอดกระเป๋านิ่ง ไม่ยอมหันหน้ามาหา เขาจึงต้องเป็นฝ่ายเดินอ้อมไปคุยกับเธอเอง คุณ เป็นอะไรไหม ผมขอโทษที่ทำให้ตกใจ ผมเป็นทหาร กำลังปฏิบัติงานบางอย่าง ผมไม่อยากให้ผู้ตรวจการหรือใครมาวุ่นวาย ถึงต้องปิดปากคุณเอาไว้ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ยอนเซรู้สึกผิดขึ้นมาจับใจ เขาคงเครียดกับงานมากเกินไป เพราะอยากหาตัวหญิงสาวปริศนาคนนั้นเร็วๆ ถึงได้วู่วามจนเกิดเรื่อง พอได้ยินคำว่าทหาร หญิงสาวก็มีอาการสะดุ้งเล็กน้อย ใบหน้าเรียวเงยเชิดขึ้นมาในทันที ก่อนจะยกมือข้างหนึ่งขึ้นมาปาดน้ำตาลวกๆ พยายามระงับอาการสั่นเทาที่เกิดจากความกลัวและความโกรธของตัวเอง ถ้าพ่อกับพี่ชายของเธออยู่ตรงนี้ ผู้ชายลวงโลกคนนี้ไม่ตายดีแน่ ทหารเหรอ ทหารเป็นแบบนี้กันทั้งโลกเลยหรือไง ฉันหนีทหารจากประเทศไทย ยังมาเจอทหารอัลบาแย่ๆแบบคุณอีก กัญญาวีรัวภาษาอังกฤษใส่หน้าเขาไม่หยุด เพราะความหน้ามืดของเขาเกือบจะทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้น ขาทั้งสองก็สั่นจนจะยืนไม่อยู่ นึกว่าจะโดนฆ่าผิดตัวโยนลงทะเลแบบในหนังไปเสียแล้ว ว่าไงนะ หนีมา คุณหนีมาทำไม ทำไมคุณต้องหนีทหาร นี่คุณเป็นใครกันแน่ ยอนเซคว้าแขนของหญิงสาวเอาไว้ไม่ให้เธอเดินหนี ปล่อยฉัน และหยุดทำเสียงกับสีหน้าเหมือนกำลังสอบสวนผู้ต้องสงสัยได้แล้ว และก็รู้ไว้ด้วยว่าพ่อกับพี่ชายของฉันเป็นทหารยศนายพลและนายพันของกองทัพไทย ส่วนเรื่องอื่นๆ ฉันไม่จำเป็นต้องตอบ ฉันเสียเวลามามากแล้ว ลาก่อนค่ะ คุณลุง พอทำใจดีสู้เสือ ขู่เขาเสร็จ กัญญาวีก็หันหลัง และรีบวิ่งหน้าตั้งหนีเขามาทันที โชคดีที่เขาไม่ได้ตามมา แค่ตะโกนไล่หลังแว่วๆมาว่า สำนักงานผู้ตรวจการหรือตำรวจของอัลบาคือเบอร์ตองเก้า แต่ถ้าเบอร์โทรศัพท์ของเขาคือเบอร์ กัญญาวีไม่ได้ฟัง ได้แต่คิดในใจว่าใครอยากรู้ไม่ทราบ ไม่รู้ว่าเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน รู้ตัวอีกทีก็มายืนอยู่ที่ป้ายรอรถประจำทางแล้ว กัญญาวีนั่งหอบตัวโยน หัวใจเต้นรัวไปหมด ขาทั้งสองข้างก็สั่นจนแทบยืนไม่อยู่ ดีที่วันนี้เธอดื่มน้ำไปไม่มาก ไม่อย่างนั้นตอนโดนล็อกตัวและปิดปาก คงจะฉี่ราดไปแล้ว คิดถึงพ่อกับพี่กรณ์ขึ้นมาจับใจ ถ้ามีคนของพ่อมาตามตัวจะรีบกลับไปด้วยตอนนี้เลย แต่ก็น่าแปลก ตั้งแต่ที่ฟิลิปปินส์แล้ว ไม่เห็นมีใครตามมาเลย พ่อหาเราไม่เจอจริงๆเหรอนี่ แต่ก็เพราะเราเองไม่ใช่หรือไงที่เลือกมาประเทศที่น้อยคนจะรู้จัก เพราะไม่อยากให้มีคนตามมาเจอง่ายๆ แต่ถ้ายอมยกธงขาว กลับไปเองตอนนี้ ก็ต้องโดนจับแต่งงานทันทีแน่ๆ โอ๊ย ทำไมชีวิตมันลำบากยากเย็นแบบนี้นะกัญญาวี